ชุดนี้
ไหนแป้งหอมมา มา
<laughs>
เต้นเก่งอยู่นะคะ อ่าหนึ่งสองสาม
เอ้า
music
เดี๋ยวบิส
ใจเย็นเอาน้องเขาพร้อมเต้นแล้วเพลงยังไม่มา
เอา
เอาเต้นแล้ว
พร้อม เอา ยกให้เต็มที่แล้ววันนี้ของเราเอา
อ๋อ
เอา เดี๋ยวมีรางวัลพิเศษ ใครเต้นได้สวยเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษ
อ้าวแมวมองแมวมองคนเต้นสวยพี่หน่อย
ยกให้เต็มที่ให้ยืนเฉยๆจะไม่ได้รางวัลนะครับเอ้า
เอาเดี๋ยวอยู่เฉยๆเดี๋ยวไม่ได้รางวัลนะคะ อ่ะ อันนี้ดีกว่าให้รางวัลระหว่างที่เต้นใครเต้นให้รางวัลไปเลยใครเต้นอยู่เพลงไม่ต้องปิดนะคะ
เอ้า เต้นเต็มที่เลยเอ้า เอ้า
เอาใครเต้นมันให้รางวัลก่อนเลย อ่าได้รางวัลแล้วลงได้แสดงว่าเต้นเก่ง อ่าทางนู้นด้วยนู่นนู่นอ่ะ
เออเอา ใส่เต็มที่เลย
เอาเลยเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
เอาใส่ตรงไหนให้มันใหญ่ตรงนั้นใส่ตรงไหนให้มันใหญ่ตรงนั้นเอา
เอาเต้นหน่อย เอาลงไปเลย ได้แล้วลงได้เลยเต้นยัง
เออครับ
อ่าเต้นแล้ว
กรรมการดูอยู่นะใครยังไม่เต้นไม่ได้นะใครได้แล้วลงเลย